สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Seven Knights Rebirth ทุกคนครับก็กลับมาพบกับผมเอสดุคาครับในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพามาสรุปในส่วนของสารพัฒนาเวอร์ชันล่าสุดนะว่ามีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมบ้าง ตัวละครตัวไหนนะครับมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันครับหากเพื่อนๆอยากเติมเงินเกมมือถือแบบถูกกว่านะครับก็นี่เลย Elastic Shop รับเติมเกมมือถือไม่ว่าจะเป็นเกม Seven Knights Rebirth เซิร์ฟเวอร์เกาหลีก็รับเติมได้นะ หรือเกมมือถืออื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Genshin Impact Honkai Star Rail Wuthering Waves ตรงนี้เนี่ยทางร้านให้บริการเติมถูกกว่าครับใครที่อยากประหยัดแล้วก็ปลอดภัยเนี่ยสามารถแวะไปใช้บริการได้เลยนะ ตัวร้านเนี่ยลงทะเบียนเป็นบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะ เพื่อนๆสามารถตรวจสอบได้ครับหากเพื่อนๆสนใจนะครับเรามีลิงก์อยู่ที่ใต้ description ของคลิปนี้เลย อย่าลืมแวะไปใช้บริการเติมถูกกว่าได้ที่ Elastic Shop ทาง Facebook แล้วก็ Line แอดมีแอดด้วยนะสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการฟาร์มเกมมือถือนะครับ อย่างเช่นเกม Seven Knights Idle Adventure หรือว่าจะเป็นเกมมือถืออื่นๆ ที่ต้องการเวลาในการฟาร์มเยอะมาก แต่ว่าเพื่อนๆไม่สะดวกในการเปิดมือถือหรือว่าต้องเปิดคอมพิวเตอร์เนี่ยวันนี้เนี่ยผมขอเสนอ UgPhone ครับ UgPhone เป็นแอปพลิเคชันที่จะช่วยเพื่อนๆเนี่ยสามารถฟาร์มเกมโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องเปิดตัวมือถือ หรือว่าไม่ต้องเปิดตัวคอมพิวเตอร์เนี่ยค้างไว้ครับ เพราะว่าตัวแอปเนี่ยจะเป็นระบบของคลาวด์ครับ เสมือนว่าเราเนี่ยไปเช่ามือถือเอาไว้กับเพื่อน แล้วก็ฝากเพื่อนเนี่ยเปิดฟาร์มเอาไว้ แม้ว่าตัวคอมของเราเนี่ยหรือว่ามือถือของเราเนี่ยจะปิดไปแล้ว ตัวเกมก็ยังจะฟาร์มอยู่นะ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยไม่อยากเปลืองค่าเน็ตค่าไฟ หรือว่าไม่อยากให้โทรศัพท์แบตเสื่อมเนี่ย UgPhone เนี่ยก็ช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ครับ สามารถดาวน์โหลดได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ครับเพื่อรับส่วนลด 20 บาทได้เลยนะ เอาล่ะผมจะขอมาแบบสรุปๆแล้วกันนะ อันดับแรกเลยคือตัวละครตัวใหม่ที่จะเข้ามาเนี่ยจะมีด้วยกัน 2 ตัวครับ ก็คือในส่วนของคางูระแล้วก็เอมิเลีย ตัวละครคางูระเนี่ยจะเป็นตัวละครสายโจมตีนะเป็นทีมกายภาพครับ แล้วก็จะถูกออกแบบมาเพื่อยกระดับทีมกายภาพที่กำลังเสียเปรียบใน arena อยู่ในขณะนี้ นั่นหมายความว่าตัวทีม arena PVP ที่ทีมกายภาพกำลังเสียเปรียบอยู่เนี่ยน่าจะได้กำลังเสริมอย่างคางูระเข้ามานะ โดยตรงนี้เนี่ยตัว dev ยังไม่ได้บอกครับว่ามีความสามารถอย่างไรเพิ่มเติม ต่อมาเอมิเลีย เอมิเลียเนี่ยจะเป็นตัวละครที่เก่งในสงครามกิลด์ครับ อาจจะเป็นตัวละครที่สามารถเข้าได้หลายทีม แล้วก็จะโดดเด่นเป็นพิเศษเลยในส่วนของสงครามกิลด์ครับ นอกจากนี้เนี่ยตัวเอมิเลียจะไม่ได้ถูกปรากฏแบบเป็นตู้ pick up นะครับ เพื่อที่จะไม่ได้เป็นการบังคับผู้เล่นให้ไปเปิดตู้ rate up ทันที แต่ว่าตัวเอมิเลียเนี่ยจะสามารถหาได้จากคอนเทนต์ในเกมครับ โดยการใช้จี้แห่งเกียรติยศเนี่ยซึ่งได้รับจากคอนเทนต์อย่าง Guild War การผสม แล้วก็การเรียกปรารถนา อันนี้ไม่แน่ใจว่าหมายถึงตู้ถาวรหรือเปล่านะ คิดว่าน่าจะใช่ แต่ก็หมายความว่าเราไม่จำเป็นต้องรีบตามหาเอมิเลียก็ได้ครับ สามารถเล่นสะสมไปเรื่อยๆ ก็จะสามารถครอบครองเอมิเลียได้ใน C ที่สูงได้นั่นเอง อีกส่วนหนึ่งครับที่สำคัญครับในส่วนของเซิร์ฟเวอร์ global ของเราเนี่ยจะได้เล่น Guild War เนี่ยคือในวันที่ 16 ตุลาคมนะ ใครที่กำลังเตรียมกิลด์เตรียมทีมฟอร์มทีมเนี่ยก็ยังมีเวลาอีก 2 สัปดาห์ต่อไปครับ และที่สำคัญคือตัวกิลด์ต้องเป็นเลเวล 7 ด้วยนะครับก็จะมีในส่วนของการเพิ่มแผนที่ใหม่ ซึ่งตรงนี้เนี่ยตัวเกมจะอัปเดตทุกๆเดือนนะครับเดือนละแผนที่นะ ซึ่งจะเป็น map ที่ 20 ครับในตอนนี้ ตัวต่อมาครับจะเป็นส่วนของบอสกิลครับที่เป็นบอสกิลใหม่เข้ามา โดยบอสกิลใหม่เนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมด 5 ตัวเลยนะ จะเป็นอดีตสี่จักรพรรดิ4คนครับ แล้วก็จะมีบอสใหญ่หลังจากที่เราเคลียร์อดีตสี่จักรพรรดิไปเรียบร้อยแล้ว โดยตัวบอสกิลเนี่ยจะแบ่งออกเป็นทีมที่ต้องใช้ skill 1 เป้ากายภาพ 2 ห้อง ทีม 3 เป้ากายภาพ 2 ห้อง ทีม 1 เป้าเวท 2 ห้อง แล้วก็ทีม 3 เป้าเวท 2 ห้องครับ เพราะฉะนั้นตัวละครที่จะได้ใช้ในคอนเทนต์นี้เนี่ยจะเป็นตัวละคร PVE ที่เยอะมาก โดยส่วนใหญ่จะเป็นตัวละครตี rate เก่งๆ อย่างพวกเซอิน ปาสคาน แล้วก็รวมถึงตัวที่เป็นตัวครองปราสาทกิลอยู่ เช่น ทากะ ลูลี่ มิโฮะ เป็นต้น นอกจากนี้เนี่ยตัวบอสกิลเนี่ยจะได้รางวัลเพิ่มเติมเป็นในส่วนของอุปกรณ์อดีตสี่จักรพรรดินะ แล้วก็จะมีโอกาสได้รับตัวละครอย่างอดีตสี่จักรพรรดิด้วยจากคอนเทนต์นี้ครับ และแน่นอนว่าเนื่องจากว่าคอนเทนต์กิลเนี่ยเป็นคอนเทนต์ที่ใช้ตัวละครเยอะมากครับ เพื่อสอดคล้องกับผู้เล่นเซิร์ฟเวอร์ global เนี่ยทาง dev ได้เลื่อนนะครับการเปิดตัวคอนเทนต์บอสกิลเนี่ยออกไปเป็นวันที่ 3 พฤศจิกายนครับหรือก็คือเลื่อนไป 1 เดือนนะ ตรงนี้เป็นผลดีกับผู้เล่น global มากๆ แต่ว่าผู้เล่นเกาหลีเนี่ยแอบรู้สึกเปื่อยไปอีกเดือนหนึ่ง <laughs> ทุกคน เพราะว่าผมก็แอบเฝ้ารอคอนเทนต์นี้มา 2 อาทิตย์แล้ว กลายเป็นว่าต้องเลื่อนออกไปแล้วก็รอเล่นพร้อมกับเพื่อนๆ global อีกทีนึง ตอนนี้เนี่ยมีตัวละครอะไรก็มีเวลาตั้งตัวประมาณ 1 เดือนครับ นอกจากนี้เซิร์ฟเวอร์ global เนี่ยเขาได้เตรียมกิจกรรมต่างๆ มากมายเพิ่มเติมเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถพัฒนาตัวละครได้เร็วขึ้นอีกนะ เดี๋ยวรอดูเลยว่าจะจริงเท็จแค่ไหน เมนูอาหารที่ไม่อร่อยแล้วนะครับก็คือในส่วนของซาร่าพีดัมแล้วก็เบริก้าครับเบริก้าเนี่ยถูกปรับใหม่นะครับจากเดิมเนี่ยที่เป็นตัวละคร skill 5 เป้า แล้วก็มี buff critical ให้กับทีมเนี่ยถูกเปลี่ยนใหม่เป็นเพิ่ม critical ให้กับตัวเอง แต่ว่าเพิ่มสูงกว่าเดิม คือจะไม่ได้แจกให้ทีมแล้วกลายเป็นว่าตัวเองเนี่ยจะมี buff critical สูงมากๆครับคล้ายๆกับพวกตัวละครตี rate อย่างพวกเอสปาดาปาสคานที่มีค่า cri เยอะ แล้วก็ทำให้ตรงนี้เนี่ยเราไปจูน status อย่างอื่น เช่นไปเพิ่มพลังโจมตีหรือเพิ่ม crit dam ให้กับเบริก้าเพิ่มเติมได้ทำให้มี damage หรือว่า DPS เนี่ยที่สูงขึ้นนั่นเอง นอกจากนี้เบริก้าจะถูกออกแบบมาให้มีความพิเศษในการลงหอคอยไม่สิ้นสุด แล้วก็หอคอยแห่งบททดสอบเป็นพิเศษด้วย นั่นหมายความว่าหอคอยแห่งบททดสอบที่รีทุกเดือน รวมถึงหอคอยไม่สิ้นสุดที่จะมีอัปเดตเรื่อยๆเนี่ยนะ จะมีเบริก้านะครับเป็นตัว key ที่ช่วยในการเล่นได้ง่ายขึ้นนั่นเองก็ไม่อร่อยแล้วสำหรับเบริก้านะ ตัวละครต่อมาครับพีดามครับผมพีดามเนี่ยเป็นตัวละครที่เก่งกับไม่เก่งเนี่ยขึ้นอยู่กับผลเลือดไหลเป็นอย่างยิ่ง ถ้าผลเลือดไหลเนี่ยแปะทิ้งไว้ก็จะเก่งประมาณนึง แล้วพอผลเลือดไหลหมดเนี่ยก็จะไม่เก่งเลย ทีนี้ตัว dev เนี่ยเขาจะปรับ balance นะครับในส่วนของเลือดไหลเนี่ยให้มันอยู่ค้างเอาไว้ง่ายขึ้น เพื่อให้พีดำเนี่ยมันตีแรงตลอดเวลาอะไรประมาณนี้ แล้วก็ตัวพีดำเนี่ยจะถูกออกแบบมาให้ลงในส่วนของคอนเทนต์บอสกิลครับ ซึ่งเมื่อกี้ผมได้บอกไปแล้วว่าบอสกิลเนี่ยต้องใช้ทีมกายภาพ 3 เป้า 2 ห้อง นั่นหมายความว่าห้องหนึ่งเป็นทากะเฟิงเยี่ยนหรือว่าจินอะไรพวกนี้ อีกห้องหนึ่งก็จะมีพีดำนะครับที่เป็นตัวทางเลือกในการใช้งานเพิ่มเติมอีกตัวหนึ่งแต่ว่าตัวบอสกิลเนี่ยจะมาที่ 3 พฤศจิกายนนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจต้องรอนิดนึง ใครที่จะอร่อยพีดำเนี่ยก็อาจต้องพิจารณาเพิ่มเติมเผื่อคอนเทนต์ในอนาคตด้วยครับ และเซอร์ไพรส์ครับผมในส่วนของซาร่า ซาร่าเนี่ยเป็นตัวละครม่วงนะครับที่ถูกรีเมคตัวแรกเลย โดยตัวซาร่าจะถูกเปลี่ยน skill ให้เป็น 3 เป้าหมายแทน แล้วก็จะต้องมีการปรับปรุง skill เรื่องค่า debuff กับ buff ต่างๆเนี่ยจากเดิมที่เป็นเป้าเดี่ยวเนี่ยให้เป็น 3 เป้า มันก็จะมีเปอร์เซ็นต์ที่น้อยลงไปตามลำดับนะ แล้วก็ตัวซาร่าจะเป็นตัวละครตัวแรกครับที่มีต้านทานผลหลับไหลของยอนฮีทำให้เป็นตัวละครที่สามารถใช้เคาน์เตอร์ยอนฮีได้ด้วย ถ้าซาร่ามี skill เอาตัวรอดเพิ่มเติม หรือเป็นตัวละครที่ทำ stack ถึกได้เนี่ยอาจจะเป็นหนึ่งในตัวละครที่เอาไว้ตียอนฮี Guild War ก็ได้นะ อันนี้ผมคิดเผื่อๆไว้นะครับ อาจจะเป็นไปได้ แต่หลักๆแล้วนะครับตัว dev เนี่ยออกแบบมาเพื่อให้สู้กับบอสกิลที่เป็นบอสยอนฮี เพราะว่าบอสยอนฮีเนี่ยจะมี skill บังคับหลับนะครับที่ทำให้เราเนี่ยเล่นได้ยากขึ้น การใส่ซาร่าเข้าไปคือจบเลย ไม่มีติดหลับนั่นเอง เพราะฉะนั้นตรงนี้ออกจากเมนูอาหารแล้วนะมาครับมีการปรับ balance ในส่วนของสงครามชิงปราสาทแล้วก็สงครามกิลครับ โดยได้ขยับขยายแต้มส่วนตัวนะจากเดิมเนี่ย500,000กลายเป็น 1 ล้านแล้วเพื่อให้สอดคล้องกับตัวละครที่มันเก่งขึ้นอย่างการมาล่าสุดของมิโฮะอะไรแบบนี้นะครับทำให้เราเนี่ยเก็บแต้มได้ง่ายขึ้น หรือว่าบิสกิตเองก็ตามทำให้ตรงนี้เนี่ยจะทำแต้มเพิ่มขึ้นเพื่อรับรางวัลเพิ่มเติมได้ รวมถึงในส่วนของรางวัลกิลด้วยนะ รางวัลกิลเนี่ยก็จะมีสูงกว่า 3S แล้วครับจะมีแบบ EX สีฟ้ากับ EX สีแดงนะเพิ่มเติมมาเนาะก็เดี๋ยวรอดูอีกทีนึงว่าในกล่องเนี่ยมีอะไรเพิ่มเติมไหมหรือว่าในการ์ดเนี่ยมีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า ผมกำลังรอดูอยู่ว่าอดีตเซเว่นไนท์น่ะมันจะเข้าสงครามชิงปราสาทเมื่อไหร่เพราะว่าในภาคแรกเนี่ยมันหาได้นะต่อมาครับไอเทมการเงินใหม่ของสงครามชิงปราสาทเนี่ยที่ได้เมื่อกี้เนี่ยก็สามารถนำมาแลกของรางวัลเพิ่มเติมได้ครับโดยไฮไลท์เนี่ยจะเป็นในส่วนของใบเรียกเซเว่นไนท์นะ ต่อมาครับหอคอยใต้ดินหรือหอคอยนรกหรือว่าหอคอยบททดสอบเนี่ยจะมีการปรับ balance ของรางวัลเพิ่มเติมอีก ซึ่งเขาเคยปรับมาแล้วครั้งหนึ่งแต่ก็ยังไม่ค่อยดีนัก ก็จะปรับเพิ่มเติมอีกนิดนึง จากเดิมนะครับของรางวัลที่ได้ตัวสุ่มนะครับ1ตัวในแต่ละชั้น <laughs> ได้มาเป็น 2 ตั๋วแทนขอบคุณครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีในส่วนของการปรับ balance เรื่องตอนที่เราจบ 120 แต้มครับ 120 แต้มเนี่ยก่อนหน้านี้มันจะสุ่มระหว่างตัวม่วงกับตัวทองใช่ไหมตอนนี้จะถูกปรับเป็นตัวทองเท่านั้นแล้วนะครับ ซึ่งโอเค มันควรจะเป็นอย่างนี้ตั้งแต่แรกแล้ว dev ต่อมาครับระบบรวมเครื่องประดับครับ ในอนาคตที่จะอัปเดตนี้นะ คุณสามารถเอาประดับ 4 ดาว ขึ้นเป็น 5 ดาวได้ 5 ดาวขึ้นเป็น 6 ดาวได้ แต่เป็นการรวมเพื่อขึ้นเป็นประดับชิ้นใหม่นะ ไม่ใช่การตีเลื่อนขั้นนะครับ เช่นเราเอาแหวน 5 ดาว 3 วง ไป craft เป็นแหวน 6 ดาวได้ 1 วง อะไรแบบนี้เป็นต้น ซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีอัปเดตเข้ามาเพิ่มใน patch นี้นะแน่นอนว่าใน patch นี้จะมีการอัปเดตการผสมตัวละครเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ จากเดิมเนี่ยยังไม่มีตัวละครใหม่อย่างกล้าหาญหรือว่ามิโฮะเนี่ยก็จะถูกนำเพิ่มเข้ามาใน patch นี้ด้วยเลยนะ อีกส่วนหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาครับก็คือสามารถดูสถิติของ damage ที่เราทำได้ในแต่ละรอบแล้วนะ ว่าง่ายๆคือมีแถบ DPS ให้เราดูแล้วนั่นเอง ใครที่แบบว่าเป็นสายชอบดู DPS ว่าแต่ละตัวละครเนี่ยทำ DPS ได้ประมาณไหนเนี่ยสามารถมาดูได้แล้วนะ ในตอนนี้ ยังไม่หมดครับต่อมาครับผมระบบตีบวกอุปกรณ์พร้อมกันทีเดียวหลายๆชิ้นตีบวกทีละชิ้นก็ ไม่มีตังค์จะตีแล้ว dev ใจเย็นๆนะ ตรงนี้เนี่ยอาจจะเอาไว้สำหรับการตีหา off speed ครับ เช่นแบบเราเลือกของ speed พร้อมกันหลายๆชิ้นเนี่ย แล้วก็ตีจึ้งเดียวบวก 12 พร้อมกันทุกชิ้นเลย เพื่อลดเวลาในการนั่งตีทีละชิ้นก็อาจจะประมาณนั้นละกัน preset อุปกรณ์ครับ ในที่สุดก็มาแล้ว เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยจะมีแค่ preset ตัวละครเนาะ ตอนนี้มี preset อุปกรณ์แล้วทำให้เราเนี่ยสามารถย้ายของที่เป็นพวกของตัวตีบอสที่แบบเป็นเซตเทพๆอะแบบ crit damage 30% อะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็สามารถจัดเป็น preset เพื่อย้ายได้สำหรับคนที่ต้องการย้ายของทำแต้มให้ได้เยอะที่สุดนั่นเอง นอกจากนี้ครับก็จะมีเรื่องของการปรับปรุงรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับการค้นหากิลด์นะสำคัญเลยคือในส่วนของการออกกิลด์ครับก่อนหน้านี้เนี่ยต้องรอ 24 ชั่วโมงถึงจะเข้ากิลด์ใหม่ได้ ตอนนี้หลังจากออกกิลด์แล้วเนี่ยจะสามารถเข้ากิลด์ใหม่ได้ทันทีครับหลังจากอัปเดตนะ และแน่นอนว่าเพื่อป้องกันการออกไปปั๊มแต้มหรือว่าอะไรใด ๆ ก็ตามเนี่ยในวันที่เราออกกิลด์และเข้ากิลด์เนี่ยคอนเทนต์กิลด์ทั้งหมดจะไม่สามารถใช้งานได้นะ ต่อมาครับเพิ่มฟิลเตอร์เพิ่มเติมในห้องทดลองแห่งมิลครีครับให้สามารถปิดหรือเปิดการแสดงตัวละครที่ตีบวกไว้แล้วได้ทำให้เราไม่เสียเวลาต้องมานั่งเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาแบบไกลๆนะ ต่อมาครับเนื่องจากตัวละครในเกมเนี่ยมีเพิ่มขึ้นแบบไม่หยุดไม่หย่อนนะ จึงมีในส่วนของการเลือกตัวละครที่เป็นแบบ pop-up ขึ้นมา แล้วก็มีตัวละครเนี่ยเรียงให้เราเป็นตับเลยแล้วเราก็จิ้มเลือกได้เลย ก่อนหน้านี้คือต้องเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาครับซึ่งตัวละครเยอะๆเนี่ยมันก็แอบนานเนาะหาตัวละครไม่เจอ ต่อมาครับอันนี้ก็ควรมีนานแล้วแล้วผมก็ไม่ได้เข้าใจว่าทำไมนะ ปรับความสะดวกสบายที่ไม่สามารถเข้าเล่นคอนเทนต์ arena หรือสงครามจิตประสาทได้ ในขณะที่คลังเต็ม มันไม่ได้ drop เด็กนะ แต่คลังเต็มแล้วเข้าไม่ได้ ตอนนี้เขาจะแก้ตรงนี้แล้วนะ ผมแบบน้ำตาจะไหลมาก ต่อมาครับจะมี costume ใหม่ครับผมก็จะมีในส่วนของ costume ผู้บัญชาการลูดี้นะ อันนี้เป็น cos ม่วงนะครับ แล้วก็จะมี cos รีน่าครับผม เป็นม่วงเหมือนกันนะ cos ของคาม่าครับ ก็จะเป็น cos ม่วงเหมือนกัน ต่อมา cos กิลนะจะเป็น cos กิลของเดลโลนครับ อันนี้จะเป็น cos ธรรมดานะ เป็น cos สลับสี ซึ่ง cos สลับสีเนี่ยจะมาวันที่ 9 ครับ ก่อนหน้านี้จะมาวันที่ 2 นะ ตัวแรกคือออลลี่นะครับ เป็น cos ดำนะ แล้วก็จะมีในส่วนของเพลตัน cos ดำเหมือนกันครับ และน็อกซ์ อัศวินแห่งแสง oh my god น็อกสีขาวทุกคน ผมรอคริสสีขาวอยู่นะ ต่อมาครับจะมีในส่วนของกิจกรรม Full Moon ครับ ซึ่งตรงนี้จะมีโอกาสได้รับไข่ตำนานผ่านจากกิจกรรมเช็คชื่อด้วย แล้วก็เวลาเราไปฟาร์มเนี่ยจะมีโอกาส drop กล่องออกมาครับ ซึ่งในกล่องเนี่ยจะมีในส่วนของทองกุญแจ ตั๋วเรียกต่างๆ ให้เราเนี่ยสามารถนำไปใช้เพิ่มเติมได้ อีกส่วนหนึ่งนะครับเป็นคอนเทนต์ใหม่ที่จะมาพูดถึงในสารพัฒนารอบต่อไปครับ คือ arena ระดับสูง ประเด็นคือคำว่า arena ระดับสูงเนี่ยสำหรับผู้เล่นจากทุกเซิร์ฟเวอร์สามารถแข่งกันได้ <laughs> จะเป็น arena ข้ามเซิร์ฟหรือเปล่า หมายถึงเซิร์ฟในที่นี้หมายถึงเกาหลี global หรือเปล่า เพราะว่าปกติ arena ที่เราเล่นอยู่เนี่ยแม้ว่ามันจะมีเซิร์ฟย่อยๆเนี่ยแต่มันก็สู้กันอยู่แล้วแค่จัด ranking แยกเฉยๆแต่รอบนี้เนี่ยถ้าเป็นการต่อสู้แบบข้ามเซิร์ฟเวอร์ได้เลยเนี่ยอันนี้ดูน่าสนใจนะเพราะว่า Seven Knights เนี่ยไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อน แบบนี้เนี่ยน่าจะมันน่าดูนะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวจะมีในส่วนของระบบแชทข้ามเซิร์ฟเวอร์ด้วยนะ มาแปลกเว้ย เดี๋ยวรอดูแล้วกันครับ เป็นไงกันบ้างครับกับสารพัฒนาในรอบนี้ครับ ก็ถือว่ามีเนื้อหาค่อนข้างเยอะนะส่วนตัวเนี่ยค่อนข้างโอเคนะ แต่ติดอย่างเดียวเลยคือเรื่องที่เขาเลื่อนบอสกิลออกไปก่อน ผมว่าเขาควรจะเปิดก่อนเพื่อให้เกาหลีเล่นเลย แล้วก็อาจจะล็อกไว้จด global สัก 2 อาทิตย์ก็ได้ เพราะว่าคนที่รอเล่นเกาหลีเนี่ยจริงๆก็รอมาประมาณเกือบเดือนแล้วนะ กับการปั้นตัวละครเตรียมลงบอสกิลเนี่ย แต่ไม่เป็นไร ถือว่าได้เล่นพร้อมกันก็ดีเหมือนกันครับ เพราะว่าไหนๆก็ตัวเกมเป็นตัวเกมแบบเซิร์ฟเวอร์ patch เดียวกันแล้ว การที่เราได้เล่นพร้อมกันเนี่ยจะได้มีความรู้สึกสดใหม่พร้อมกันนั่นเองนะ เอาล่ะในคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีจ้า